ในยามรุ่งอรุณที่แสงทองสาดส่องผ่านยอดโพโบราณ เสียงระฆังวัดกังวานก้องดังกังวานไปทั่วทั้งหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางบรรยากาศอันเงียบสงบ และหอมกลุ่นกลิ่นธูปหอมอโรมาที่ลอยลมมาเบาๆ เจ้าชายสิทธัตถะทรงพระชนมายุยังเยาว์แต่สายพระเนตรทรงเต็มไปด้วยความสงบและเปี่ยมด้วยปัญญา ในช่วงเวลานี้เอง เหตุการณ์ที่เต็มเปี่ยมด้วยพลังจิตวิญญาณ และเครื่องหมายปาฏิหาริย์ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบๆ ความเครียดของชะตากรรมที่เจ้าชายต้องเผชิญ ชวนให้อกทุกคนในหมู่บ้านเต้นแรง ในดินแดนแห่งนี้ห่างจากนครหลวงไปไม่ไกล มีหมู่บ้านเล็กๆ ที่ชาวบ้านต้องทนทุกข์ ภายใต้การคุกคามของปีศาจยักษ์ร้าย ซึ่งมาพร้อมกับความโหดร้ายและความมืดมิดรอบด้าน เสียงร้องเรียกขอความช่วยเหลือท่วมท้นเสียงไพร่ฟ้าราษฎรนำมาซึ่งความเสียใจและความหวาดกลัว เจ้าชายสิทธัตถะทรงพร้อมด้วยพระทัยเข้มแข็งและพระเมตตาบริสุทธิ์ ทรงตระหนักว่าความสงบสุขของหมู่บ้านนี้จำต้องรักษาไว้ด้วยปัญญาและความกรุณาไม่เพียงด้วยกำลัง ในเวลาที่ความมืดมิดเข้าปกคลุม เจ้าชายได้พบกับเทพเจ้า พระอินทร์ผู้ทรงพระฤทธิ์ พระองค์ทรงประทานดาบศักดิ์สิทธิ์ ดาบที่ไม่ใช่เพียงอาวุธ แต่เป็นเครื่องหมายแห่งปัญญาและแสงสว่างในยามค่ำคืน พระอินทร์ทรงกล่าวด้วยน้ำเสียงสงบและหนักแน่นว่า ดาบนี้จะแสดงให้เจ้าเห็นทางที่แท้จริงในการปกป้องผู้อ่อนแอ อย่าใช้ด้วยความโกรธหรือความเกลียดชัง แต่ด้วยเมตตาและปัญญาเพื่อหยุดปีศาจและคืนความสงบสู่หมู่บ้าน การเผชิญหน้ากับปีศาจยักษ์นั้นไม่ใช่สงครามแห่งดาบอย่างเดียว ปีศาจทั้งใหญ่โตและร้ายกาจแต่เจ้าชายได้ตรัสรู้ว่า ความชั่วร้ายไม่สามารถชนะได้ด้วยความรุนแรง แต่ต้องใช้หัวใจที่บริสุทธิ์และปัญญาอันลึกซึ้ง เจ้าชายทรงใช้ดาบในมือเหมือนเป็นแสงส่องทางแห่งธรรมะ ทรงหยุดยั้งปีศาจด้วยคำสอนแห่งเมตตาและกรุณา ความเฉลียวฉลาดนำทางให้ปีศาจได้ตระหนักถึงบาป และท้ายที่สุด ปีศาจได้คลายความโกรธและละทิ้งความร้ายกาจ เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงการต่อสู้ภายนอก แต่ยังสะท้อนถึงการต่อสู้ภายในใจเจ้าชายสิทธัตถะเอง ความขัดแย้งระหว่างความโกรธและเมตตา ความอยากใช้กำลังกับเลือกใช้ปัญญาทำให้พระองค์ทรงยิ่งใกล้การเข้าถึงการตรัสรู้ พระองค์ได้เข้าใจว่าการชนะความชั่วร้ายในโลกนี้ต้องเริ่มจากขจัดความชั่วในใจตน ความสงบในจิตใจและการปฏิบัติธรรมะจะนำมาซึ่งอิสรภาพที่แท้จริง เสียงระฆังยามเช้าดังขึ้นอีกครั้ง ดังเป็นการประกาศชัยชนะของคุณธรรมและแสงสว่างทางจิตวิญญาณ เจ้าชายสิทธัตถะเดินกลับเข้าสู่พระราชวังด้วยจิตใจสงบ เต็มไปด้วยเมตตาและสติปัญญาที่ลึกซึ้ง เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เพียงแต่เสริมสร้างความเข้มแข็งแก่พระองค์เท่านั้น แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่การตรัสรู้และเผยแผ่ธรรมะ เพื่อประโยชน์สุขของมหาชนสืบไป ด้วยบทเรียนแห่งปัญญาและเมตตาที่ไม่ใช่เพียงการใช้ดาบ แต่เป็นการใช้จิตใจอันบริสุทธิ์ เจ้าชายสิทธัตถะได้แสดงให้เห็นว่าแสงแห่งธรรมะสามารถเปล่งประกายผ่านความมืดมนได้เสมอ ความรัก ความเมตตา และปัญญาจะชนะทุกความชั่วร้ายในโลกนี้ และเรื่องราวนี้จึงกลายเป็นเครื่องเตือนใจให้เราค้นหาพลังแห่งความสงบภายใน เพื่อก้าวผ่านทุกภัยและเดินทางลึกสู่ธรรมะอย่างแท้จริงด้วยกัน